เฮ่อทีวี sleepy gamer กลับมาพบกันอีกแล้วครับ ในเกม Ravenfield ตอนนี้คือเราจะมาล้างแค้นกับที่พวก Raven ฝ่ายแดงได้ทำไว้นะครับ เราเป็นฝ่ายน้ำเงิน และที่เราจะเล่นคือด่าน Island เกาะที่เราพ่ายแพ้นะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราพอยึดได้ เราก็เลยเดินทัพไปที่นั่นกองทัพมี 300 คน เราก็มี 300 คน ฝ่ายแดงตรงนี้ครับ ฝ่ายน้ำเงินเราจะเล่นเป็นฝ่ายน้ำเงินนะครับ ก็เราจะต้องไปยึดดินแดนคืนล้างแค้นให้ได้ ไม่งั้นฝ่ายแดงจะกลับมาตีโต้กลับมาได้นะครับ เราเตรียมตัวมาดีครับ คราวนี้เราจะไม่แพ้แน่นอน ไป Recon LRR ปืน DMR บูพับของเรา แล้วก็ปืน AAAA ปืน M93R ระเบิด Slam R แล้วก็ Medic โอเค คราวที่แล้วเราหยุดเกิดตรงล่างนี้ แต่ว่ามันยึดได้แล้ว ทำไมไม่ยึดทั้งเกาะ มีอะไรกัน เราเกิดได้แค่ตรงนี้ ไปเลย ไปไปไปโอเค ทหารเราต้องไปยึดบนยอดเขาก่อน ไป อย่าลืมละเครื่องบินศัตรูมันจะลอยเราโอเค เราล่วงไปแล้วฮะศัตรูจะยึดฐานด้านบน ไม่ต้องห่วง APC มาช่วยแล้วศัตรูศัตรูศัตรู Reloading ยิงสิงเป็นอะไรเนี่ยคุ้มกันตรงฐานด้านนี้ไว้ แล้วตั้งทัพก่อน เอ้ย โทษที ไปจุดอื่นต่อ เครื่องบินศัตรู คอปเตอร์ พบคอปเตอร์ ชนไปเรื่อย สวยจัง คอปเตอร์ศัตรู จะชนะ จัดการคอปเตอร์ศัตรูปฏิบัติ คอปเตอร์ศัตรูคอปเตอร์เราก็ร่วงเหมือนกัน นี่แหละด่านศัตรู ฐานศัตรู ตรงนั้นเป็นจุดยานเก็บยานพาหนะของมอพวกมัน ไปบุก ไอ้เลี้ยวสิครับเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวรถบ้าเอ้ย ตายหมดยกคัน ยึดฐานทัพศัตรู เฮ้ยหลบยานพาหนะศัตรู ยึดฐานยึดฐานยึดฐาน มันจะเกิด respawn ตรงนี้แน่ เฮ้ยไม่มีทางหรอก ข้าจะไม่แพ้ ข้าเตรียมตัวมาดี โอเคยึดฐานเก็บอาวุธศัตรูได้แล้ว มันก็ยึดถอนเรา ได้เหมือนกัน ระวังด้วย ฐานบนเกาะยอดเกาะเราชนะแล้วแต่ว่า มันยึดฐานใหญ่ได้ ป้อมปราการตรงกลางเกาะแล้วเหรอ ไปเลย เจออะไรไหม ศัตรูจะ ดักยึดลอยกลับ หน่อยนะ โอเคเรายึดสองทาง อย่าให้มันยึดกลับได้ ยังไม่ตายข้ารู้ มึงไม่ตายหรอก กูรู้ มันกำลังบุก จัดการไอ้ที่มี บาซูก้าก่อนเลย อยาก กลับไปทางนั้น ฐานศัตรู ตั้งฐานตรงเกาะแล้ว ลบ แอบมุมบังนี่แหละไม่ให้ศัตรูมัน มาลอยเล่าลอย APC เราต้องไม่ปะทะกับศัตรูซึ่งหน้าเราต้องลอย APC คันเดียวหากินได้ทั้งคัน เป็นอาวุธ อย่าประมาทอย่าเพิ่งประมาทอย่าเมอสิ สหาย แย่แล้ว อย่า เฮ้ยแย่แล้ว เฮ้ย เก็บอ่ะศัตรูอยู่ตรงไหน ศัตรูอยู่ด้านหลัง การฐานไว้ นี่ปืนโคตรขี้โกงมาฮะ ขี้โกง ปืน กล เอ้ยไม่ใช่ ปืนระเบิด นี่เจอระเบิดซะหน่อยเอ้ยใครกระเด็น โอ้ยพยาบาล ยิงใส่ตัวเองโง่มากเลย เฮ้ยไม่ให้ออกไม่ให้ออก อย่าแล้ว ข้าไม่ให้ออกไม่ให้ออกไม่ให้ออก โอ้ยโดนใส่ตัวเองโง่ แย่แล้วฐานตรงด้านบนโดนเยอะ แย่แล้วอะไรกันเนี่ย ศัตรูบุกฐานด้านบน สวยแล้วไปทางเรือสิครับ รออะไร แผนที่ทางไหน ก็ ยังได้อยู่ล่ะ อย่าชะล่าใจ ไปทางไหนยึดคนขึ้นบกได้บ้างเนี่ย รอบเกาะ ขี่เรืออะไรเนี่ย เปลี่ยนสีเพื่อเปลี่ยนมุมมอง เราจะไปด่านศัตรูด้านหน้ากัน มีฐานนี่นะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกด F เพื่อออกว่าไอ้โอ้เรือจะทับหัวตาย จะบุกไปทางนู้นแล้ว จะแพ้ไม่ได้ เดี๋ยวอะไรแดงๆยิงได้หมด พบศัตรูด้านหน้าอาคิโบปืนขี้โกงมหาโกง ไอ้บ้าเอ้ยเปลี่ยนทำไม อ่ะเมาส์เป็นไรเนี่ย อย่า error ตอนนี้สิพวกเมาส์ โอ้ย ยิงโดนตัวเอง เกิดเร็วเกิดชาตินี้พี่ต้องกาก แย่แล้วมันจะกลับไปยึดฐานมันแล้ว โอ้โทษทีรถผสมพันธุ์กัน โอ้รถคว่ำรถหงาย อะคิมโบปืนพิฆาต ปืนมหาวินาศ ยิงยิง เล็บจุดเกิดมัน เฮ้ย headshot เซเล่า ปืนนี่ไม่ได้ละต้อง Signal DMR ด่านมันจะยึดตรงไหนบ้างเนี่ย บนเกาะเลย บนยอดเกาะตรงนู้นจะยึด เราต้องยึดฐานรบของมันให้ได้ เฮ้ยเสร็จประกองดองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยืนเด่นเป็นสง่าอย่างนี้ ยิงข้างแล้วโอ้ยช็อต ซิกเนี่ย ปืน อะไรอะ ดีคอน LRR DMR ของเรา เฮ้ยด้านล่าง 700 เฮ้ย double headshot ฐานศัตรู อย่ายิงรถถังค่ะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรศัตรูลอยหลัง อุ้ยเลือดนึกว่าศัตรู ยิงศัตรูจากด้านบนเราอยู่ใน ข้าอยู่ในมุมที่สูงกว่าอนาคอยอาณาคิน แย่แล้วมันจะยิงข้า เห็นข้าอะไรแล้วไอ้บ้าเอ้ย แย่แล้วมันยึดฐาน ด้านล่างเรา เฮ้ยเฮ้ย อย่าตายโง่ๆสิพวกก็โอ้ย ยาพานะสิ้นเปลืองรู้ไหม อยู่ด้านบนเนินเขา เราค่อนข้างเสียเปรียบ แต่คิดว่าตัวเองได้เปรียบ Headshot Body Shot ที่ปืนโคตรขี้โกงอาคิโบ ไม่ได้ใช้เลยเอ ได้แล้ว เครื่องบินศัตรู ระวัง ยิงจากมุมนี้ใช่ไหมเอาซะหน่อย ยิงจากมุมบัง อะไรนี่ เครื่องบินศัตรู เว้ย คงจะโดนลูกล็อก มีเครื่องบินจากนี้ เฮ้ยเปลืองกับศูนย์เกิน ใครอยู่ในมุมสูงกว่าอาณาคณาคิน นี่ มีปืนไม่ใช้ เจ้านี่ เครื่องบินเรา แล้วเครื่องบินศัตรู แย่แล้ว มันปืนเทพ น้อยเนี่ย เราจะโดนยึดกันเหรอเป็นไปไม่ได้ เฮ้ย ขอละ ไม่มีเวลาละ บุกฐานศัตรู ศัตรูอยู่ด้านบน น้อยเนี่ย คิดแล้วว่าแค่นี้จะจัดการข้าได้ เนี่ยละปืน AA มันแข็งแกร่งจริงเลย เฮ้ยโหลดทันอุ้ย นึกว่าตายกับเครื่องเดิม ทิศแนว DMR ยิงแบบไม่เล็ง เฮ้ยปืนพิฆาตโอ้อะไรเนี่ยโอ้ยลูกซองอัดโอ้ยไม่ใช่โดนรถชน นี่ปืนพิฆาตซะหน่อย เฮ้ยเราชนะสงครามแล้ว แย่แล้วอะ ศัตรูจะลอยหลังละ เราชนะสงครามแต่ว่า บนยอดเกาะ อ้าวอะไรกระเด็น ไปทางบนยอดเกาะเฮ้ยไม่ใช่ ตรงจุดนี้ยังไม่มีใครไป ศัตรูเหรอ โอ้ยศัตรูมายึดเกาะ กำลังยิงกันนัวๆศัตรูกำลังเคารพธงชาติ อยู่แถวนี้แน่นอน น้อย ทางนู้นงั้นเหรอ หยุดยิงแล้วตายแล้วแน่ๆ เจ้านี่ละตายก่อนที่จะยึดธง ไม่มีทางสลอก เพราะเราเก่ง <laughs> ฮ่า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 ไม่กากแล้ว เย่ เองชนะเพราะไอ้นี้แท้ๆเนี่ย หรือเปล่า พวกนั่นพวก เตรียมตัวมาเพื่อชนะ วิธีเตรียมตัวเพื่อชนะเหรอ อะไรเนี่ย ศัตรูรอบๆ ศัตรูยังมีเหรอ ชักไม่ปลอดภัย ไม่พบศัตรูแล้วแต่ว่า ทุกคนหน่วยรายงานแล้วรายงานด้วยเป็นไงบ้าง ศัตรูเส้นพระกองดองหมดแล้วครับท่าน โอ้ดีมาก นี่คือเกาะ ไอซ์แลนด์ ที่เราแพ้ในตอนแรกนะครับ นี่คือ มี ท่าเรือมีป้อมปราการ อะไรนิดหน่อย นี่คือป้อมศัตรูตะเกีย โอเค กลับไปยืนยันศูนย์ HQ ด้วยตัวเอง ไปรายงานตัว ยืนยันก็ยืนยันผ่าน อันนี้ก็ได้น่าผ่านวิทยุก็ได้ พวกนี้นะ โอเค ปกป้องพื้นที่นี้ให้ดี ในที่สุด เราก็ชนะสงครามได้แล้วนะครับ ในที่สุดก็ได้ด่าน island ได้แล้วนะครับ เฮ่อทีวี sleepy gamer คนเล่นเกม Ravenfield ตอนนี้ชนะแล้วนะครับเนี่ยขอ ปิดเกมก่อนนะครับแต่ว่า ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์หรือไม่ก็ แค่คอมเมนต์แค่ดูก็ได้ครับ แค่นี้แหละครับบ๊ายบาย